7 ธันวาคม 1941 กองทัพญี่ปุ่นโจมตีถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ ขอขอบคุณนิตยสารศิลปวัฒนธรรมนะครับเผยแผ่เมื่อวันอังคารที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ในวันที่ 7 ธันวาคม ปี 1941 นะครับตรงกับพ.ศ. 2484 บ้านเรานะครับ กองทัพญี่ปุ่นได้ส่งกำลังเข้าลอบโจมตีกองทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ณเพิร์ลฮาร์เบอร์บนเกาะ โออาฮูนะครับของหมู่เกาะฮาวายนะครับโดยที่สหรัฐ ยัง ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับเปิดฉากสงครามของทั้งสองประเทศอย่างเต็มตัวเลย หลังทั้งคู่มีสัมพันธ์ที่ร้าวฉานมานานนับ10 ปีก่อนหน้านั้นการขยายอิทธิพลของญี่ปุ่นไปยังดินแดนเพื่อนบ้านอย่างจีน ในปี 1937 ตรงกับพ.ศ. 2480 นะครับประกอบกับการเข้าเป็นพันธมิตรกับกลุ่มอักษะและการบุกยึดอินโดจีนได้สร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐ อย่างรุนแรงนะครับ สหรัฐอเมริกาตอบโต้ญี่ปุ่นด้วยการอายัดทรัพย์ทั้งหมดของญี่ปุ่นในสหรัฐตามมาด้วยการประกาศคว่ำบาตรการค้าปิโตรเลียม และสินค้าโภคภัณฑ์สำคัญอื่นๆกับญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นพยายามหาทางเจรจากับญี่ปุ่นเพื่อให้สหรัฐผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรมาโดยตลอด รวมถึงช่วงเวลาไม่กี่วันก่อนการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ก่อนที่โตโจฮิเดกินายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นในขณะนั้นจะตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยสงครามนะครับ การเคลื่อนกำลังพลทางน้ำของญี่ปุ่นเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนประกอบไปด้วยเรือบรรทุกเครื่องบิน 6 ลำ เรือประจันบาน 2 ลำ เรือลาดตระเวน 3 ลำ เรือพิฆาตอีก 11 ลำครับพี่น้อง โดยมีกำลังรบทางอากาศเป็นเครื่องบินอีกกว่า 360 ลำร่วมปฏิบัติการนะครับ การโจมตีเริ่มเกิดขึ้นณเวลา 7:55 น.นะครับตามเวลาท้องถิ่นของวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม มีฝูงบินระลอกแรกจำนวน 200 ลำครับพี่น้องเข้าโจมตีโดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐที่สามารถจับสัญญาณของฝูงบินขณะมือมาได้บนเรดาร์ถูกบอก จากเจ้าหน้าที่ระดับสูงขึ้นไปว่าไม่ต้องไปสนใจทำให้กองทัพสหรัฐในขณะนั้นตกเป็นเป้านิ่งที่แทบไม่อาจตอบโต้ได้เลยนะครับ กองทัพญี่ปุ่นประสบความสำเร็จอย่างงดงามจากการฉวยโอกาสโจมตีในครั้งนี้ โดยพวกเขาสามารถทำลายเรือรบสำคัญจำนวนมากของสหรัฐ รวมถึงเครื่องบินอีกเกินกว่า 180 ลำ และทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 2,300 รายนะครับ ขณะที่ญี่ปุ่นเสียเครื่องบินไปไม่เกิน 60 ลำ และเรือดำน้ำขนาดเล็กอีก 5 ลำ และกำลังพลเพียง 100 นายเท่านั้นเอง